รถถัง T ห้าร้อย เป็นรถถังที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของสนามรบยุคใหม่โดยเฉพาะ ด้วยการพัฒนาเทคโนโลยีทางการทหารอย่างต่อเนื่อง รถถังรุ่นนี้จึงกลายเป็นหนึ่งในระบบอาวุธที่ล้ำสมัยที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยมีความสามารถในการรบแบบหลากหลายสภาพแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นภูเขาป่าไม้หรือทะเลทราย T ห้าร้อย ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จที่ทรงพลัง ให้กำลังสูงสุดถึง หนึ่งพันแปดร้อย แรงม้าสามารถทำความเร็วสูงสุดได้มากกว่า เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนลาดยาง และประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนพื้นที่ขรุขระ ระบบช่วงล่างแบบ Active ช่วยให้การเคลื่อนไหวของรถถังมีเสถียรภาพแม้ในพื้นที่ที่ไม่เรียบ ตัวถังของ T ห้าร้อย ใช้เหล็กผสมไทเทเนียมและคอมโพสิตที่สามารถต้านทานการเจาะจากกระสุนเจาะเกราะขนาดใหญ่ได้พร้อมกับระบบเกราะปฏิกิริยาแบบใหม่ล่าสุดที่สามารถตอบสนองต่อการโจมตีจากจรวดต่อต้านรถถังได้อย่างทันท่วงที T ห้าร้อย ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ซึ่งเป็นปืนใหญ่รถถังที่มีแรงยิงสูงสุดในระดับเดียวกับรถถังชั้นนำของโลกไม่ว่าจะเป็น เอ็ม หนึ่ง เอ สอง Abrams หรือ Leopard สอง เอ เจ็ด ระบบป้อนกระสุนอัตโนมัติสามารถบรรจุกระสุนได้อย่างรวดเร็วในเวลาไม่เกิน สี่ วินาทีต่อหนึ่งนัด และสามารถเลือกประเภทของกระสุนตามลักษณะของเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ ไม่ว่าจะเป็นกระสุนเจาะเกราะกระสุนระเบิดแรงสูง หรือแม้แต่กระสุนระเบิดแบบอัจฉริยะที่สามารถตั้งเวลาในการระเบิดเหนือเป้าหมายเพื่อโจมตีทหารราบระบบควบคุมการยิงของ T ห้าร้อย ใช้ระบบเซ็นเซอร์ความร้อน rangefinder เลเซอร์ และเรดาร์ร่วมกันในการคำนวณวิถีกระสุน โดยใช้ เอ ไอ ขั้นสูงในการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมรวมถึงการเคลื่อนไหวของเป้าหมายแบบเรียลไทม์ ทำให้สามารถยิงเป้าหมายได้แม้ขณะกำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง กล้องตรวจจับกลางคืนช่วยให้การปฏิบัติการในเวลากลางคืนเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกทั้งยังสามารถส่งข้อมูลเป้าหมายไปยังหน่วยอื่นๆผ่านระบบเครือข่ายการรบแบบดิจิทัล ทำให้ T ห้าร้อย กลายเป็นส่วนหนึ่งของสงครามเครือข่ายที่ซับซ้อน ความปลอดภัยของลูกเรือก็ถูกให้ความสำคัญไม่แพ้กัน ด้วยระบบดับเพลิงอัตโนมัติเซ็นเซอร์ตรวจจับการรั่วไหลของเชื้อเพลิง และห้องเก็บกระสุนที่แยกจากห้องควบคุมหลัก หากมีการเจาะทะลุเข้ามาในตัวรถระบบจะปิดกั้นส่วนที่ถูกเจาะทันทีเพื่อป้องกันการลามไฟ ภายในรถยังติดตั้งระบบกรองอากาศและระบบป้องกันสารเคมีชีวภาพนิวเคลียร์เพื่อรองรับสถานการณ์ฉุกเฉินต่างๆ การบังคับ T ห้าร้อย สามารถควบคุมได้ทั้งแบบคนขับและแบบไร้คนขับ โดยระบบ เอ ไอ จะสามารถรับคำสั่งจากหน่วยบัญชาการกลางให้เข้าทำการรบโดยอัตโนมัติ หรือเคลื่อนที่หลบหลีกการโจมตีโดยไม่ต้องอาศัยการควบคุมจากมนุษย์ระบบป้องกันแบบ Active ของ T ห้าร้อย สามารถตรวจจับและสกัดกั้นจรวดหรือขีปนาวุธต่อต้านรถถังที่กำลังพุ่งเข้ามาในเสี้ยววินาที โดยจะปล่อยระเบิดลูกเล็กพุ่งเข้าชนก่อนที่อาวุธของศัตรูจะถึงตัวรถ ความสามารถนี้ทำให้ T ห้าร้อย กลายเป็นรถถังที่รอดจากการโจมตีได้สูงกว่ารุ่นอื่นถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ T ห้าร้อย ยังสามารถทำงานร่วมกับโดรนลาดตระเวนที่คอยส่งภาพสดจากท้องฟ้ามายังตัวรถถัง ทำให้ผู้บัญชาการสามารถวางแผนการโจมตีได้ล่วงหน้าอย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถใช้โดรนในภารกิจค้นหาเป้าหมายที่ซ่อนอยู่ในสิ่งปลูกสร้าง หรือพื้นที่ซับซ้อนได้ดี การเชื่อมต่อกับระบบดาวเทียมทำให้ T ห้าร้อย สามารถระบุตำแหน่งตัวเองและเป้าหมายได้อย่างแม่นยำโดยใช้ข้อมูลจาก จี พี เอส และระบบนำทางภายในพร้อมกับแผนที่ สาม มิติที่แสดงภูมิประเทศแบบละเอียดเพื่อการวางแผนอย่างแม่นยำ ปัจจุบัน T ห้าร้อย กำลังถูกจัดหาเข้าสู่กองทัพของหลายประเทศในยุโรปและเอเชียซึ่งต่างให้การยอมรับว่าเป็นหนึ่งในรถถังที่มีศักยภาพสูงสุดในโลก ด้วยการผสมผสานของพลังไหวพริบการป้องกันและเทคโนโลยีขั้นสูงรถถัง T ห้าร้อย ไม่ใช่แค่พาหนะสงครามแต่คือระบบอัจฉริยะเคลื่อนที่ที่พร้อมเปลี่ยนแปลงยุทธศาสตร์การรบในอนาคตอย่างสิ้นเชิง